น้ำแข็งชิว ลาเฟ
มากเลยใช่ไหมคะ
ลาเฟ ไอติม
ติมมีกี่สีคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
วันนี้เรามีแม่พิมพ์ทำไอติมใช่ไหมคะ
ไอติมอาจารย์แม่
ค่ะ แล้วก็มีแม่พิมพ์เป็ดน้อยเอาไว้ทำไอติมนะคะ แล้วเราก็มีอะไรเอ่ย
ส้มไม่ใช่
น้ำส้มใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวแล้วใส่น้ำส้มกัน
แล้วเรามีน้
น้ำลาแฟ
ำไม่ใช่ อันนี้สีอะไรคะ
น้ำสีเขียว
น้ำสีเขียว แล้วก็เรามีน้ำสี
น้ำสีแดง
แดงนะคะ แล้วก็เราก็มีน้ำ
น้ำลาแฟ
ไม่ใช่ มันคือน้ำโคล่า
น้ำโคลา
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเรามีอยู่ 1 2 3 4 เรามีอยู่
2 3 4
4 สีใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
อันนี้ค่ะลาแฟ
เอาน้ำไม่ใช่กาแฟมันคือโคล่า
โคลา
โอเค ลองเทโคล่าลงไปก่อนนะคะ
โอเคเนาะก็ใส่โคลาไป
โอเค น้องอลิสเทเลยค่ะ
<laughs>
ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะหก ค่อยๆเทนะคะ
อุ้ยน้ำเต็มเลย
<laughs>
นะ
น้ำโคล่าสีดำใช่ไหมคะ
น้ำโค ลาสีดำ
ว้าว เทไปถึงตรงขอบตรงนั้นก็พอนะคะ พอแล้วค่ะ ต่อไปเอาสีอะไรกันดี
สีเขียวโอ้เนอะแล้วก็ใส่สีเขียวต่อน้ำ
สีเขียวเดี๋ยว ตรงนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ต้องเปิดขวดให้น้องอลิสก่อนนะคะ
เห็นนะ
โอเค
โอ้ ย
น้ำสีเขียวนะคะ เอาเทลงไปเลย หอมไหมคะ
หอม
หอมไหมคะ
หอม หอม ว้าวน้ำสีเขียวปื้อปื๋ย ไม่นะ
โอ
ดูน้ำสีเขียวตรง
้ได้แล้วน้ำสีเขียว
อ๋อต่อไปสีแดงทางนี้ต่อไปสีแดง
เอาสีแดงเหรอคะ
เอาแล้วก็ใส่สีแดงนี้
ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่อันนี้สีแดงนะคะ น้ำแฟนต้าสีแดง ว้าว สีแดงมีฟองด้วย
อุ้ย
โอ้ย เติมไปอีกนิดนึง พอแล้ว
สีส้มใส่นี้โอ้ยดูดูหมด
โอเค อันนี้น้ำสีส้มนะคะ เดี๋ยวแม่แกะให้น้องอลิสก่อนนะคะ
โอเคนะ
ว้า
โอ้
ว ก็จะได้นะ หอมไหม
หอม
หอมมากเลยค่ะ
ชิม
<laughs> เดี๋ยวเทก่อนค่อยชิม 1 2 3น้องลิเทลงไปนะคะ เทลงไปค่ะ
Oh my god สีส้มเต็มหมดแล้ว
ไอศครีมจากน้ำอัดลมนะคะ มีสีอะไรบ้างคะ สีดำ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีส้มใช่ไหมคะ
โอเค
ต่อไปเราก็ใส่ อันนี้ลงไปนะคะ เป็นไม้ไอติม
เห็นไหม
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ไม่ใช่
สี โอ้เรียงตามสีเลยใช่ไหมคะ
สีเขียว ไม่ใช่นะ โอ้ไม่ใช่
ยังไงดีโอเค
อ๋อ
แล้วก็มีสี
ฟ้า อ๋อ มันยังไม่
โอเค เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ต่อไปเราก็ต้องเอาไปใส่ในตู้เย็นใช่ไหมคะ
ใช่อ๋อต่อไปเป็ด
1 2 3
4 5 6 7 8
9โอเคอ่ะสี นี้
อันนี้นี่
อันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้นะคะ สีอะไรคะ
สีดำ
สีดำสองอันไหมเราทำสองอันนี้ไหม
โอเค
โอเคเอาสองอันนะคะเอาเทไปอีก
ไม่ใช่พอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้วก่อนพอก่อนเหรอคะ ต่อไปสีอะไรคะอุ้ย
อุ้ย
ต่อไปสี
ไม่อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่นี้ใส่
โอเคเทลงไปเลยค่ะ ว้าว
ใส่สีเขียวเลย
สีเขียวลงไปตรงนี้นะคะ
เป็นรสีเขียว
เป็นสีเขียว
น้ำแข็งเขียว
ว้าวมันกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว
เขาไม่ช่วยเหรอ
ใช่ค่ะ
น้ำแข็งเปรี้ยว
มีสีอะไรบ้างคะนี่น้องอลิกิน ชอบสีอะไรเอ่ย
ชอบเป็ด
ชอบเป็ดอันนี้สีรสโคล่าใช่ไหมคะ
Orange juice
Orange juice อร่อยไหมคะ
ไหน
อันนี้คือไอติมรสโคล่าใช่ไหมคะ
เอาเจนไอติมลาแฟ ไอติมมาแฟนิงโก น้ำโคลาน้ำกาแฟน้ำโคลา
น้ำโคล่าค่ะลูก
ไอติม
กินของหวานแล้วต้องแปรงฟัน เพราะไม่งั้นฟันมันจะผุใช่ไหมคะ
โอ้ยเจ็บมัน เอ้ยยาย
<laughs> งั้นต้องเลิกกินของหวานแล้วไหมคะ ไม่เลิก
ไปจ้า ไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง Alice Alan TV ด้วยนะคะ